สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านกระผมนายธีระพจน์แสงแก้ว นายกพุทธสมาคม จังหวัดปัตตานี ขอเชิญชวนท่าน ไปร่วมกิจกรรม วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปีพ.ศ. 2567 นี้ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้า ประกาศศาสนาแก่ชาวโลก เป็นวันแรกที่มีพระภิกษุเกิดขึ้นในโลก และพระอรหันตรัตนตรัย มีองค์สาม ชาวพุทธจากทั่วโลก ได้ให้ความสำคัญบำเพ็ญ กุศล ในโอกาสวัน อาสาฬหบูชานี้ ด้วยการทำบุญตักบาตรรักษาศีลสวดมนต์ตั้งจิตภาวนาฟังธรรม และแห่เทียนพรรษา สำหรับวันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์อยู่จำวัดตลอดระยะ เวลา ในฤดูฝน 3 เดือน ตามพระธรรมวินัย ที่ไม่ อนุญาตให้พระสงฆ์ไปพักแรมที่อื่น ในโอกาสนี้จึงเป็นโอกาสที่พระสงฆ์จะได้ปฏิบัติธรรม และศึกษาธรรมะอย่างเต็มที่ และ เผยแพร่พระธรรมคำสอนแก่ประชาชนที่ไปเคารพสักการะ ประเพณีในวันเข้าพรรษา มีอยู่สองประเพณี คือประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประเพณีแห่เทียนพรรษากิจกรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยการทำบุญ บำเพ็ญบุญ ได้แก่การ ทำบุญตักบาตร รักษาศีลสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา และประเพณีต่อมา ให้ลูกหลานได้ ไปบวชเรียนเพื่อศึกษาธรรมะ และฝึกปฏิบัติตนพุทธศาสนิกชนได้ตั้งใจ บำเพ็ญกุศลในช่วงเวลา3 เดือนนี้ด้วยการอธิษฐานจิตที่จะละเลิก อบายมุขทั้งหลายและอธิษฐานจะเลิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งชั่วร้ายนะครับได้แก่การ ไม่กินเหล้าและก็ไม่พูดจาหยาบคายเพื่อความสงบสุขของครอบครัวและสังคมสำหรับปีนี้การจัดกิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาสถาบัน วัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีและพุทธสมาคมจัดให้มีการถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนและห่มพระบทเจดีย์วัดหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งเสริมพุทธศาสนิกชนได้ร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและน้อมนำหลักธรรมคำสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความพร้อมวางรากฐานอนาคตอันนำไปสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่อไปก็ขอเรียนเชิญไปร่วมกิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่วัดใกล้บ้านหรือตามที่สะดวกด้วยกันนะครับ